นิสัยที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเอง วังวนที่ฉุดรั้งชีวิตให้จมดิ่ง ในเส้นทางของชีวิต เราทุกคนต่างปรารถนาที่จะมีความสุขและสงบสุข แต่บ่อยครั้งที่เรากลับพบว่าตนเองจมอยู่ในความทุกข์ ความเครียด หรือความไม่สบายใจอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวว่า ต้นตอของความทุกข์เหล่านั้นไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากนิสัยบางอย่างที่เราสร้างขึ้น และทำซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นิสัยเหล่านี้เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้ก้าวไปสู่ชีวิตที่สดใส และเบิกบานอย่างที่ควรจะเป็น การตระหนักถึงนิสัยที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเอง เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการปลดปล่อยตนเองจากวังวนนี้ เพราะเมื่อเรารู้จักศัตรูที่แท้จริง เราก็จะสามารถหาวิธีที่จะเอาชนะมันได้ และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปสู่ความสงบสุข และความพึงพอใจอย่างแท้จริง นิสัยที่สร้างความทุกข์ เมล็ดพันธุ์แห่งความหม่นหมอง นิสัยเหล่านี้เป็นพฤติกรรมทางคิดและการกระทำที่เราทำซ้ำๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา และส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิต 1. การคิดมากและวิตกกังวลเกินเหตุ นี่คือนิสัยยอดนิยมที่สร้างความทุกข์ให้คนจำนวนมาก การคิดวนเวียนอยู่กับปัญหาที่ยังไม่เกิด การคิดถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด หรือการย้อนคิดถึงอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ล้วนเป็นการใช้พลังงานสมองไปโดยเปล่าประโยชน์ และทำให้จิตใจจมอยู่กับความกลัว และความกังวลอย่างไม่สิ้นสุด ผู้ที่คิดมาก มักจะติดอยู่ในกับดักของอะไรจะเกิดขึ้นถ้าทำให้ไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันและมีความสุขได้ 2. การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ในยุคโซเชียลมีเดีย การเปรียบเทียบชีวิตตนเองกับภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของผู้อื่น กลายเป็นเรื่องง่ายดาย นิสัยนี้ทำให้เรามักจะมองเห็นแต่สิ่งที่ตนเองขาด สิ่งที่ผู้อื่นมีแต่เราไม่มี และนำไปสู่ความรู้สึกด้อยค่า อิจฉาริษยา และไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การเปรียบเทียบที่ไม่วันสิ้นสุดนี้ จะบั่นทอนความสุขและความภาคภูมิใจในตนเองอย่างรุนแรง 3. การยึดติดกับอดีต การจมอยู่กับความผิดหวัง ความเจ็บปวด หรือความล้มเหลวในอดีต คือการปล่อยให้อดีตมาบงการปัจจุบันและอนาคตของคุณ นิสัยนี้ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้า เรียนรู้จากบทเรียน หรือเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า การยึดติดกับอดีต เป็นเหมือนการแบกเป้ที่เต็มไปด้วยหินหนักๆไปตลอดชีวิต 4. การคาดหวังที่สูงเกินจริง การตั้งความคาดหวังที่สูงเกินจริง ไม่ว่าจะเป็นกับตนเอง ผู้อื่น หรือสถานการณ์ต่างๆ มักนำมาซึ่งความผิดหวัง และความทุกข์ เพราะในความเป็นจริง ชีวิตไม่เคยสมบูรณ์แบบ และผู้อื่นก็มีความผิดพลาดได้ การคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เราคิด ทำให้เราไม่สามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของโลก และของชีวิตได้ 5. การผัดวันประกันพรุ่ง แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การผัดวันประกันพรุ่งในการทำสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือการแก้ปัญหา จะสร้างความกังวลและความเครียดสะสม การเลื่อนปัญหาออกไปไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันยิ่งเพิ่มความกดดัน และทำให้เรารู้สึกผิดหวังในตนเอง 6. การพูดลบและบ่น คำพูดมีพลังมหาศาล การพูดลบเกี่ยวกับตนเอง หรือเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ เป็นการตอกย้ำความคิดเชิงลบในจิตใจ และทำให้เรามองโลกในแง่ร้ายมากขึ้น การบ่นอย่างต่อเนื่อง ยังสร้างพลังงานเชิงลบให้กับคนรอบข้าง และดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต 7. การไม่รู้จักให้พยาน การยึดติดกับความโกรธ ความแค้น และความขุ่นเคืองต่อผู้อื่น หรือแม้กระทั่งต่อตนเอง คือการปล่อยให้พิษร้าย ตัดกินจิตใจ การไม่ให้พยานนั้นไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอื่น แต่ยังทำลายความสงบสุขภายในของผู้ที่ไม่ยอมให้พยานเองด้วย 8. การไม่ดูแลสุขภาพกายและใจ การละเลยการนอนหลับพักผ่อน การรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การขาดการออกกำลังกาย หรือการไม่จัดการกับความเครียด ล้วนเป็นนิสัยที่บั่นทอนทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ทำให้ร่างกายอ่อนแอและจิตใจเปราะบาง ส่งผลให้ความสุขลดลงอย่างเห็นได้ชัด 9. การติดอยู่ใน comfort zone การกลัวการเปลี่ยนแปลง การไม่กล้าออกจากพื้นที่ปลอดภัย และการปฏิเสธที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง และขาดการเติบโต แม้จะรู้สึกสบายชั่วคราว แต่ในระยะยาวจะนำมาซึ่งความเบื่อหน่าย ความรู้สึกไม่เติมเต็ม และการพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิต 10. การเป็นคนพึงพอใจผู้อื่น การพยายามทำให้ทุกคนพอใจอยู่เสมอ การไม่กล้าปฏิเสธ และการละเลยความต้องการของตนเองเพื่อเอาใจผู้อื่น เป็นนิสัยที่บั่นทอนความสุขอย่างร้ายกาจ เพราะคุณจะใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่น ไม่ใช่ความต้องการของตนเอง และอาจทำให้รู้สึกว่าตนเอง ไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะถูกเลือก
11. การขาดความเห็นอกเห็นใจตนเอง Lack of self-compassion การวิพากษ์วิจารณ์ตนเองอย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาด การไม่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตนเอง และการไม่ใจดีกับตัวเองเมื่อเผชิญความทุกข์ เป็นนิสัยที่ทำให้เรายิ่งจมดิ่งลงไปในความทุกข์ การขาดความเมตตาต่อตนเองทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาดได้ 12. การเสพติดข่าวสารเชิงลบและดราม่า Addiction to negative news and drama การบริโภคข่าวสารเชิงลบ การเสพติดดราม่า หรือการจมอยู่ในโลกของข่าวร้ายอย่างต่อเนื่อง สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตอย่างรุนแรง ทำให้เรามองโลกในแง่ร้าย หวาดระแวง และรู้สึกสิ้นหวัง 13. การไม่รู้จักพอ Never enough mentality นิสัยนี้คือการไม่รู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ไม่ว่าจะมีมากเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ อยากได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนำไปสู่การไขว่คว้าอย่างไม่สิ้นสุด และความทุกข์จากการไม่ได้ดั่งใจอยู่เสมอ 14. การพยายามควบคุมทุกสิ่ง Need for control ความปรารถนาที่จะควบคุมทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ผู้อื่น หรือแม้แต่ผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆ เป็นนิสัยที่สร้างความทุกข์อย่างใหญ่หลวง เพราะในความเป็นจริง มีสิ่งมากมายในชีวิตที่เราไม่สามารถควบคุมได้ การยึดติดกับการควบคุมทำให้เราเครียดและผิดหวัง เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง 15. การไม่ให้คุณค่ากับสิ่งเล็กๆ ในชีวิต Ignoring small joys เรามักมองข้ามความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เช่นแสงแดดยามเช้า กาแฟอร่อยๆ บทสนทนาสั้นๆ กับเพื่อน การหัวเราะ การไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเติมเต็มความสุขในชีวิตประจำวัน และรอคอยแต่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งอาจมาไม่ถึง จะปลดปล่อยตนเองจากนิสัยที่สร้างความทุกข์ได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงนิสัยต้องใช้เวลา ความตั้งใจ และความอดทน แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และคุ้มค่าที่จะลงมือทำ 1. ตระหนักรู้และยอมรับ ขั้นแรกคือการตระหนักรู้ว่าคุณมีนิสัยเหล่านี้ และยอมรับว่ามันกำลังสร้างความทุกข์ให้คุณ การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญ 2. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำทีละขั้นตอน การพยายามเปลี่ยนแปลงทุกนิสัยพร้อมกันอาจทำให้ท้อแท้ เลือกนิสัยที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด 1-2 อย่างก่อน และตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริงในแต่ละวัน 3. ฝึกสติ mindfulness การฝึกสติช่วยให้คุณตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือตัดสิน เมื่อคุณสังเกตเห็นว่าตัวเองกำลังทำนิสัยที่สร้างความทุกข์ ให้หยุด และเลือกที่จะตอบสนองในทางที่แตกต่างออกไป 4. ท้าทายความคิดเชิงลบ เมื่อคุณคิดลบ ลองตั้งคำถามกับความคิดนั้นว่า มันเป็นความจริงหรือไม่ มีหลักฐานอะไรมายืนยัน มีวิธีคิดอื่นที่เป็นไปได้อีกไหม การท้าทายความคิดช่วยให้คุณมองเห็นมุมมองที่สมจริงและเป็นบวกมากขึ้น 5. สร้างนิสัยเชิงบวกมาแทนที่ การหยุดนิสัยเก่าเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ ลองสร้างนิสัยเชิงบวกมาแทนที่ เช่น หากคุณชอบบ่น ให้ลองฝึกสำนึกรู้คุณ หากคุณชอบเปรียบเทียบ ให้โฟกัสที่การพัฒนาตนเอง 6. เปลี่ยนสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลอย่างมากต่อพฤติกรรม ถ้าสภาพแวดล้อมของคุณเต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้นนิสัยที่ไม่ดี ลองปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เช่น ลดการเสพสื่อโซเชียล หลีกเลี่ยงวงสนทนาที่เป็นพิษ 7. หาแรงสนับสนุน พูดคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือผู้ให้คำปรึกษาที่คุณไว้ใจ แบ่งปันความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง การมีแรงสนับสนุนจะช่วยให้คุณมีกำลังใจ และไม่รู้สึกโดดเดี่ยว 8. ใจดีกับตัวเอง self compassion การเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องมีวันที่คุณพลาดบ้าง จงใจดีกับตัวเอง อย่าวิตกวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาด เรียนรู้จากมันและเริ่มต้นใหม่ในวันถัดไป 9. เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ทุกครั้งที่คุณสามารถทำลายวงจรของนิสัยที่ไม่ดีได้ ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน จงให้รางวัล และเฉลิมฉลองความก้าวหน้า การทำเช่นนี้จะช่วยสร้างแรงจูงใจ และเสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวก 10. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณรู้สึกว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างได้ด้วยตนเอง หรือนิสัยเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างรุนแรง การปรึกษานักจิตวิทยา หรือผู้ให้คำปรึกษาเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเรื่องที่ควรทำ พวกเขาสามารถให้เครื่องมือและแนวทางที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแปลง บทสรุป เลือกความสุข เลือกอิสรภาพ นิสัยที่สร้างความทุกข์ให้ตนเองคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่คอยฉุดรั้งเราไว้จากชีวิตที่เราปรารถนา มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากการกระทำซ้ำๆของตัวเราเอง แต่ข่าวดีก็คือ ในเมื่อเราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา เราก็มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้เช่นกัน การปลดปล่อยตนเองจากนิสัยเหล่านี้ คือการปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ การเลือกที่จะมีสติ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง และเลือกที่จะโอบรับนิสัยที่สร้างความสุขให้ตนเอง คือก้าวแรกสู่ชีวิตที่สงบสุข เบิกบาน และเปี่ยมด้วยความหมาย จงเลือกที่จะเป็นอิสระจากวังวนที่ฉุดรั้งคุณไว้ และก้าวไปสู่ชีวิตที่คุณคู่ควร